ใครยิงมา อ๋อพี่คิริโตะกลับมาแล้ว หลังจากคลิปที่ผ่านมาพี่คิริโตะของเราได้ขาดครึ่งเป็นสองท่อนนะครับนึกว่าเป็นโกโจนะโดนพี่แดงกระทืบนะโอ้โหเป็นอะไรที่ผมแบบโคตรบอบช้ำจิตใจอ่ะคือผมไม่คิดว่าพี่แดงจะเป็นคนฆ่าคิริโตะนะครับเออผมอยากจะบอกอีกเรื่องนึงคนดูใครที่ได้ดูก่อนผมไปแล้วอ่ะแนะนำได้ไหมอย่าคอมเมนต์ spoil ได้ปะจากคลิปที่แล้วมีคนมาคอมเมนต์ spoil เยอะมากคือแบบคิริโตะยังไม่อย่างนั้นอย่างนี้นะพี่คืออย่า spoil ได้ไหมครับผมขอร้องนะผมอยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารด้วยตัวเองนะคือแบบอยากจะดูไปพร้อมกับคนดูนะครับ เสียงดังไปปะ ไปละโอ้โห อือหือโดนเลเซอร์ เฮ้ย ตัวใหม่เหรอ อ่า Speaker Woman มาครับ เฮ้ย ลำแสงทำอะไรไม่ได้นะ เชดเค ตึงจัด นี่ กองทัพสปีกเกอร์แมนมาช่วยครับ Very good อี พี ที่หกสิบสองครับ กำลังช่วยชีวิตกันเลยนะ อือหือพลังคลื่นเสียงนะครับ อ่ะใครมาอีกนะ เฮลิคอปเตอร์ toilet ใครมาเงามืดๆ เอาไอ้นักวิทยาศาสตร์มาครับ อุ้ยมันอัปเกรดมาด้วยคนดู จีแมนก็มาครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อี พี ที่หกสิบสามครับ อืม เฮือ โดน missile โอ้โหโดนยำ ปืนลำแสงสตันได้ จับเข้าให้ โอ้โห ล่วงทั้งคันรถ ใครมา ใครมาครับ เฮ้ย พี่คิริโตะ เฮ้ย คิริโตะเวอร์ชันอัปเกรด ใช่ไหม ยังไม่ตายใช่ไหม อืม ชิบหายแล้ว เอ้า โดนอะไรอ่ะ ที่ใหญ่มาแล้ว เอ้า เดี๋ยว ไม่ได้มา มันบินผ่าน โอ้โห อี พี ที่หกสิบสี่ครับ โอ้โห เครื่องจักรสังหารนะ นี่ไงต้องเจอพี่แดง มับเข้าให้ พี่โดค้อนทุบเข้าให้ เปิดสงครามเต็มรูปแบบแล้วทีนี้ ว้าว พี่โดอัปเกรดมีโล่ด้วยครับ อืม เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ระเบิดก็ทำไรพี่โดไม่ได้นะครับ อือหือ ขนาดแค่ปลายนิ้วนะครับเนี่ย พี่โดอย่างตึงเลย ชวนกันไปดูอะไรฝั่งนู้นนะ อี พี ที่หกสิบห้าครับ เฮือ โพลิส นักวิทยาศาสตร์ ไอจีแมน มาละจ้า ได้เจอกันสักทีนะไอจีแมน นักวิทยาศาสตร์บอกสู้ๆกูไปละ อ้าว ทิ้งไอจีแมนให้สู้สองหนึ่ง มีโลครับพี่แดงอืม อืม โอ้โห ดึง ร่วงไหม ดึงไม่ได้เอา เออ เออ มาดิ มัดเข้าให้ เออ โอ้ยจีแมนแม่งถึกจัด นี่แน่นี่แน่จิ้มลูกตาให้ เผาเลย จีแมนเป็นไง โดนเผาระยะนี้ ไม่ใช่นะครับตัวปลอม โอ้โหโดนแล้ว มันเป็นกับดักครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมจีแมนมันตายง่ายจัง โอ้โหโดนพีชีพช็อตนี้ พี่โดเป็นไง โอ้โหแขนขาดเลยครับ แต่ก็ยังกดไลค์ได้อยู่ <laughs> แล้วก็อันไลค์ โอ้โหเจ็บหนักเลยช็อตนี้อ๋อนี่เป็นเหตุผลที่พี่โดของเราแขนขาดนะครับ ต่อ อี พี ที่หกสิบหกเลยครับ สงครามตอนนี้คือกำลังเดือดกันมากตอนเนี้ย กำลังเข้มข้นเลยช็อตเนี้ย อ้าว จะพาไปช่วยพี่ใหญ่เหรอ เออ คาเมล่าวูเมน อืม ทีวีวูเมนก็มาครับ โอ้โหรวมพลังสามเกอ สามสาวนะ โดนอะไร ใครยิงมา อ๋อพี่คิริโตะกลับมาแล้ว เชียเชีย พออาวุธใหม่ครับ นั่นมันยานของไอ้กิจนี่นะ มาแล้วครับ อ้าว วาร์ป คิโตะไปก่อนละจ้า อ้าว ด่วนเลย เอื้อ ต้องวาร์ปแล้ว โอ้โหโดนถล่มเละครับพี่ใหญ่สองคนเจ็บหนักนะ วาร์ปมาที่ฐานของ ทีวีแมนเหรอครับใช่ไหม นี่ไง พี่ใหญ่ของเราอยู่นี่ไง กำลังแอบซุ่มอัปเกรดอาวุธนะครับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปพวก full episode ทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวไว้ดูกันยาวๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ